ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเร่งขุดเจาะบ่อบาดาลค่ะ บรรเทาความเดือดร้อนเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ หลังจากที่นายนครินทร์สุทัศโต หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ร้องขอไปยังอบจ.พิษณุโลก ขอรับการสนับสนุนขุดเจาะบ่อบาดาลภายในที่ทำการอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เนื่องจากทั้งเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวประสบปัญหามีน้ำสะอาดไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ซึ่งก่อนหน้านี้ทางอุทยานใช้น้ำจากประปาภูเขาที่มีการสร้างฝายชะลอน้ำและการทำการลักน้ำเพื่อผันน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคภายในอุทยาน ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งที่ทำการอุทยานจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาถึง 60 ปีค่ะ แต่ในปีนี้เกิดสถานการณ์ภัยแล้งหนักกว่าทุกปีทำให้แหล่งน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติเริ่มแห้งขอด และปริมาณน้ำลดลงอย่างมาก รวมทั้งน้ำยังมีสีเหลืองขุ่นและคุณภาพน้ำไม่ดี ประกอบกับในปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงกว่า 50,000 คนค่ะ หากไม่เร่งดำเนินการแก้ไขจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกจึงส่งเครื่องมือขุดเจาะไปดำเนินการตามโครงการน้ำสะอาดเพื่อประชาชนตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา กระทั่งพบน้ำที่ระดับความลึก 150 เมตร ได้ปริมาณน้ำ 5,000 ลิตรต่อชั่วโมง ถือว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับให้เจ้าหน้าที่ของอุทยานได้ใช้อุปโภคบริโภค ทั้งยังเป็นการยกระดับการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนที่เข้ามาพักในอุทยานอีกด้วย